ทำพื้นให้ดี มันทำไมนะ
มาเป็นเงี้ยนั่น สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่ผมก็จะมาเล่น Minecraft 0.14 มากับ เพื่อนฮะมากับน้องครับ
เฮ้ย
ขยันจัด โอ้
ถ้าเราไปสร้างบ้านในต้นไม้ดีกว่า
วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft คลาสแรกเลยนะครับ เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวผมมาครับผมขอไปปรับอะไรก่อนนะครับ มากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูตั้งนานยังไม่ได้ตัดไม้เลย โอ้ย หายแล้ว
ไม่ได้
เราต้องอยู่สร้างบ้านกลางน้ำเลยไหม ผมชื่อวุ่นแล้วก็เพื่อนผมชื่อนนท์นะฮะ ก็ กระโดดกระโดดกระโดด ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับแม่ครับ ตอนแรกก็เคยเล่นนะครับแต่ลืมไปหมดแล้ว พี่ไปเอา sugar cane กันนะ
อะไรนะ
sugar cane
ชอบจัง
ต้นทอง เอาวะ เฮ้ย โอ้จมน้ำ ไปครับบ้านเฮ้ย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 หากลับบ้านไม่ทางไหน
อืม
นั่นที่เจอวัว
นั่นไง
ฆ่าไหม
เชิญ
ได้ ครับตกครับ
ตรงนี้
ครับ ครับ อุ้ย อยู่ไหนวะเนี่ยนั่นนะ
ติดตามมันแล้ว
ขอตัดไปถ้าผมหาน้องเจอแล้วผมขอตัดแล้วกันนะครับ ครับเราก็เจอเพื่อน เราก็เจอเพื่อนเราเลยนะ นี่เรา สร้าง บ้านหรือเปล่า ครับ
ต้นไม้ต้นนี้ต้องโค่น
ตอนนี้พี่ค้าง
เนี่ย
พี่ว่าพี่เราต้องสร้างฝั่งขาเลยนะ หมดเต็มหมด สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าเจอกันใหม่ครับ ผมต้องไปปรับอะไรสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับ